สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ soundpeats A แปด นะครับ เป็นหูฟังครอบหูรุ่นใหม่ล่าสุดครับ จากทางแบรนด์ SoundPEATS นั่นเอง ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีความเบาที่โอเคนะครับ เบสหนักแล้วก็เสียงค่อนข้างจะโอเคมาพร้อมกับ Hybrid นะครับ เอ เอ็น ซี สามารถตัดเสียงรบกวนนะครับได้สูงสุดที่ลบสี่สิบสามเดซิเบลในเดียวครับ จะเป็นยังไงวันนี้มาชมกันครับ เรามาดูฟังก์ชันนะครับที่บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับของเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัว Dual Microphone นะครับ with เอ เอ็น ซี Technology นะครับหรือการตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเรา test กันอีกทีเนาะตัวนี้นะครับจะมี Gaming Mode นะครับที่มีค่า ping นะครับแค่ หกสิบห้า millisec เท่านั้น ตัวนี้มี Hybrid Active Noise Cancellation นะครับที่ลดเสียงนะครับรอบตัวได้ที่ลบ สี่สิบสาม เดซิเบลเลยทีเดียวครับ แล้วก็สามารถรองรับนะครับเจ้าตัว Multi Point Connection ที่สามารถนะครับเชื่อมต่อพร้อมกันนะครับได้ สอง อุปกรณ์กันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับดีไซน์ใกล้ๆนะครับแล้วก็การแกะกล่องเนอะว่าเฮ้ยกล่องเจ้าตัว เอ แปด ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างไปชมกันครับ เรามาดูสเปคครับของเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้มีเจ้าตัวบลูทูธนะครับที่เป็นเจ้าตัว ห้าจุดสาม นะครับสามารถใช้งานได้ระยะไกลสูงสุดอยู่ที่ สิบ เมตรเนาะรองรับ Audio Codec นะครับที่เป็น เอ เอ ซี แล้วก็ เอส บี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ชิปเซ็ตนะครับเจ้าตัว เจ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เอฟ แปด นะครับแล้วก็ได้ driver นะครับที่เป็น Dynamic เนาะแบบ สี่สิบ มิลคลื่นความถี่ที่ตัวนี้นะครับสามารถออกมาได้นะครับก็คืออยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับมีไมโครโฟนแบบ Dual เลย ตัวนี้จะรองรับมาตรฐานกันน้ำนะครับที่เป็นเจ้าตัว ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับแล้วก็ขนาดนะครับถามว่าใหญ่ไหมก็ขนาดทั่วๆไปนะครับของเจ้าตัวหูฟังครอบหูนั่นเอง น้ำหนักตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กรัมนั่นเองครับวัสดุตัวนี้ต้องยอมรับครับว่าเป็นพลาสติกเนอะราคานี้ยังไงก็เป็นพลาสติกนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วก๊องแก๊งไหมก็ผมว่าสมเหตุผลสมราคานะครับมีไมโครโฟน สอง ตรงนี้ ด้านตรงนี้นะครับก็มีปุ่มนะครับในการปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็จริงๆเป็นปุ่มฟังก์ชันการทำงานแหละครับปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ปุ่มเปิดปิดนะครับที่เป็นเจ้าตัว เอ เอ็น ซี ตัวนี้แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับเจ้าตัวแบตเตอรี่อีกหนึ่งปุ่มนั่นเองครับโดยรวม overall สามารถใช้งานนะครับได้ง่าย สามารถเพิ่มนะครับตรงนี้ความใหญ่นะครับของหัวเราได้สะดวกมากๆเนาะโฟมตรงนี้นะครับก็จะมีการบอกชัดเจนนะครับว่าอันไหนฝั่งซ้ายอันไหนฝั่งขวานะครับแล้วก็ความนุ่มค่อนข้างจะโอเค เท่าที่ผมได้ลองใช้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถครอบหูได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดอะไรเลยครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวในกล่องตัวนี้นะครับเปิดให้ดูก็จริงๆต้องบอกว่าทำกล่องมาค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับตรงนี้เอาไว้ใส่เจ้าตัวหูฟังได้แบบนี้ เลย ตรงข้างล่างนะครับก็จะมีกล่องพวกที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ให้เพิ่มเข้ามา อันนี้ก็จะมีที่เป็นเจ้าตัวคู่มือนะครับว่าเฮ้ยสามารถใช้งานอย่างไรได้บ้าง ตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวสายชาร์จนะครับที่เป็นเจ้าตัว ยู เอส บี-C มาให้ มีใบนะครับเจ้าตัวการใช้งานมาให้ก็จะประมาณนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงครับก็คือด้านเจ้าฟังก์ชันนะครับถ้าเราสามารถกดปุ่มนะครับเปิดปิดนะหนึ่งครั้งเบาๆนะครับก็สามารถเล่นเพลงหรือหยุดเพลงได้นะครับ กด volume down ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ เล่นเพลงถัดไปนะครับ แล้วก็ถ้า Volume Plus นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเล่นเพลงก่อนหน้านั่นเอง เพิ่มเสียงลดเสียงสามารถทำงานได้ตรงนี้เลย รวมถึงนะครับตัวนี้นะครับสามารถวางสายรับสายปฏิเสธสายนะครับ เรียก Voice Assistant นะครับ เปิดปิด Gaming Mode นะครับ รวมถึงการปรับนะครับเจ้าตัว เอ เอ็น ซี โดยที่คุณไม่ต้องใช้แอป ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกนะครับกับเจ้าตัว soundpeats A แปด ครับ เรามาคุยนะครับเรื่องเสียงที่ได้จากเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้กันครับ ตัวนี้ด้านเบสนะครับก็ต้องบอกว่ามีเบสนะครับอยู่พอสมควรมีความหนานะครับของเจ้าตัวเบส แต่มวลนะครับมันจะไม่ได้เยอะแบบเยอะจัดๆนะครับหรือเบสแบบจัดเต็มมากๆเนาะคือมันอาจจะไม่ได้เหมาะนะครับสำหรับคนที่ชอบเบสแบบจัดๆแบบจัดมากๆแต่ถามว่ามีเบสไหมนะครับก็มีนะครับให้พอกระหึ่มให้เราแบบสบายใจว่าเฮ้ยเราฟังนะครับพวกเบสอะไรพวกนี้กันอยู่นะครับแล้วก็สำหรับเนื้อเสียงช่วงกลางนะครับก็จะมีเนื้อเสียงที่หนาชัดเจนดีครับสามารถแยกละเอียดนะครับระหว่างเจ้าตัวเสียงเพลงนะครับกับเจ้าตัวเนื้อเพลงนะครับได้ค่อนข้างโอเคนะครับเสียงจะออกไปทางอุ่นๆหน่อยนะครับฟังสบายๆฟังได้ยาวๆนานๆนะครับสามารถใช้งานนะครับที่ไหนก็ได้ผมว่าเฮ้ยถ้าใครชอบแบบฟังเพลงนิ่มๆผมว่าตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็แหลมนะครับตัวนี้ก็มีพอสมควรแต่สำหรับผมก็จะไม่โดดเด่นมากคือมันจะไม่ได้แบบแหลมนะครับผมว่ามันมีความเบสแบบนุ่มประมาณหนึ่งไม่ได้นุ่มมาก แต่จะเน้นนะครับในด้านกลางนะครับอยู่พอสมควรเลยนั่นเองครับต่อไปครับเราจะมา test เนาะเจ้าตัวไมโครโฟนที่ได้จากเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมนะครับกับเจ้าตัว iPhone ของผมเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะกดอัดนะครับ
และนี่นะครับก็คือสิ่งที่ได้เนาะจากเจ้าตัว SoundPEATS นะครับ เอ แปด ตัวนี้นะครับก็ได้บอกว่ามีเทคโนโลยีนะครับเจ้าตัว Dual Microphone แล้วก็รองรับนะครับเจ้าตัว เอ เอ็น ซี Technology ครับหรือเรียกง่ายนะครับว่าตัวนี้จะมีไมโครโฟนทั้งสองด้านนะครับ ให้ในการรับเสียงเนาะแล้วก็มี เอ เอ็น ซี นะครับที่จะตัดนะครับพวกเสียงรบกวนอะไรพวกนี้นั่นเองครับถามว่าเฮ้ยมันดีแค่ไหนก็ลองฟังกันดูนะครับอันนี้นะครับก็ ตอนนี้ผมเปิดเสียงนะครับคลิปรีวิวเจ้าตัว วิทำงานนะครับ
เจ้าแรกประเทศไทยครับเจ้าตัวนี้เนี่ย
ก็เท่าที่ดูจากกราฟเนาะก็สามารถตัดเสียงครับได้ประมาณนึงแต่อาจจะไม่ได้แบบหมดจดขนาดนั้นเนาะอันนี้คือเสียงปกตินะครับที่ผมใช้งานนะครับเจ้าตัว MacBook ของผมนั่นเองครับ
ความจุแบตเตอรี่ครับของเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับเขาเคลมนะครับว่าสามารถใช้งานนะครับได้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับซึ่งในความดังที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นระยะการ standby ที่ผมว่าเหลือเฟือมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถชาร์จนะครับผ่านเจ้าตัวช่อง Type C ด้วยนั่นเองอ้อที่สำคัญตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถ standby นะครับได้นานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับโดยการชาร์จนะครับของเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้นะครับก็จะใช้นะครับเจ้าตัวพอร์ต Type C นะครับที่ให้มากับเจ้าตัวกล่องนะครับแล้วก็สามารถชาร์จได้เลย สองจุดห้า นะครับถึง สาม ชั่วโมงตั้งแต่ศูนย์นะครับถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีข้อควรระวังซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ลองชาร์จกับอะแดปเตอร์ที่มันเร็วมากๆเนาะเขาบอกว่าไม่แนะนำนะครับอะแดปเตอร์ที่มันมีความเร็วมากกว่า สิบ วัตต์มันอาจจะทำให้หูฟังมีปัญหาได้ซึ่งผมส่วนตัวยังไม่ได้ลองนะครับแต่เขา แจ้งมาแบบนี้นะครับที่ใครที่เอา พี ดี Charge ห้าสิบ วัตต์หกสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ เก้าสิบ วัตต์นะครับอาจจะต้องระวังกับการใช้งานตัวนี้แนะนำว่าใช้นะครับเจ้าตัวมาตรฐานชาร์จธรรมดานะครับก็เพียงพอต่อการชาร์จเจ้าตัวนี้ครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเอง ข้อควรระวังนะครับที่เขาแจ้งมานะครับก็คืออาอาจจะไม่สามารถนะครับใช้งานกับแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัวได้นะครับเช่น Discord นะครับอาจจะไม่ได้เสถียรมากไกลนะครับแล้วก็จะมี Android บางรุ่นที่อาจจะไม่ได้สามารถนะครับใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันนั่นเองครับรวมถึงบางแอปนะครับจะไม่สามารถนะครับในการรับสายวางสายนะครับเจ้าตัวนี้ได้ผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันอย่างเช่น Facebook Messenger นะครับเจ้าตัว ไลน์ พวกนี้นะครับก็ต้องใช้นะครับกับเจ้าตัวกดนะครับผ่านโทรศัพท์ไม่สามารถกดนะครับผ่านเจ้าตัวคือมันสามารถคุยได้นะแต่คือแค่ไม่สามารถนะครับใช้ฟังก์ชันการรับนะครับการวางสายนะครับผ่านเจ้าตัวหูฟังได้นั่นเองครับเรื่องต่อไปครับที่อยากจะพูดถึงแล้วไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวแอปพลิเคชันนั่นเองครับตัวนี้จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SoundPEATS นะครับใน iOS แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ใช้พวก Android เนาะก็จะต้องเชื่อมนะครับผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Peach Audio นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้สามารถปรับได้เยอะนะครับสามารถปรับ อี คิว ได้นะครับตามที่เราต้องการก็สามารถเซตได้ว่าเฮ้ยอยากได้ในด้านของ Bass Boost นะครับ Bass ลด Electric นะครับหรือว่าจะเป็น Rock and Roll อะไรพวกนี้สามารถปรับได้หรือจริงๆเราสามารถ Custom นะครับแบบที่เราต้องการได้เลยแล้วก็แต่ข้อเสียนะครับที่ผมได้ลอง test นะครับก็คือมันจะไม่สามารถเซฟนะครับเป็นเจ้าตัว preset ต่างๆได้นั่นเองครับอันนี้ก็เออเป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันในหลาย ๆ ครั้งมันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับอย่างตอนเนี้ยเราก็ใช้นะครับกด Custom เจ้าตัว Noise Cancellation ไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับมี Game Mode ที่จะลดนะครับค่า ping นะครับเหลือแค่ หกสิบห้า millisec เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับตอนนี้ผมรีเซ็ตอีกรอบหนึ่งแล้วก็คือฟังก์ชันของ Noise Reduction นะครับอันนี้ก็จะมี เอ เอ็น ซี Mode นะครับมี Normal Mode แล้วก็มี Transparent Mode นะครับ เอ เอ็น ซี Mode ก็ไว้ตัดเสียงรบกวนนะครับซึ่งเท่าที่ผมได้ลองก็สามารถตัดได้นะครับเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้ระดับแบบเฮ้ยตัดเสียงเครื่องบินได้อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ก็ช่วยประมาณหนึ่งนะครับก็เคลมว่าสามารถลดนะครับได้ประมาณ สี่สิบสาม เดซิเบลแต่ผมว่าน่าจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับมี normal mode เนาะแล้วก็มี transparent mode นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งเจ้าตัว transparent mode นะครับก็จะพยายามดึงเสียงนะครับที่คนจะพูดกับเรานะครับมาให้เรานะครับได้ยินในนี้นั่นเองแล้วก็ normal mode นะครับก็จะเป็นโหมดลักษณะที่เป็นปกติเลยนั่นเองครับอื่นๆนะครับเจ้าตัวหน้าหลักนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับให้สามารถดูได้เนาะก็เขาเคลมใช้งานแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับได้แล้วก็สามารถกดอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับในเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ด้วยนั่นเองครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวแอปก็สรุปแล้วนะครับเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังครอบหูที่ฟีเจอร์นะครับมีอยู่พอสมควรเลยแต่หลาย ๆ อย่างในวันนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้เสถียรแล้วก็สามารถใช้งานจริงนะครับได้มากขนาดนั้นเองครับเสียงผมว่าโอเคนะ ใครที่ชอบเบสหนักๆอาจจะไม่ถูกใจ ชอบแหลมจัดๆอาจจะไม่ถูกใจแต่ทั้งนี้ครับก็สามารถ custom นะครับ อี คิว ได้แต่ด้วยตัวฮาร์ดแวร์มันจะไม่ได้ไปถึงนะครับขนาดนั้นนั่นเองนะครับ เอ เอ็น ซี ส่วนตัวยังไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่นะครับค่าตัว สองพัน ผมว่าก็ซื้อได้นะไม่ได้ติดอะไรนะครับก็ใครสนใจเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้นะครับก็ลองไปดูกันได้เนาะยังไงผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับเจ้าตัว soundpeats A แปด ตัวนี้ไว้ให้ใต้ description ครับของคลิปนี้เนาะใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วยเนาะส่วนวันนี้ First ครับขอตัวลาก่อนแล้วสวัสดีครับ